สวัสดีครับวันนี้ผมมาทำวิธีทำกับดักนะครับบางครั้งก็ไม่ตายบางครั้งก็ตายนะครับ อืม อืมถ้าเอาประตูใกล้กับดักนะไม่งั้นคนอื่นจะเห็น อันนี้ก็เห็นว่ะ
ให้เขาพูด มาเจอพูด
นี่เสร็จนี่เสร็จแล้วครับแล้วก็ปรับนี่ ขายเข้าไปโอ้เออเออใครก็ได้ช่วยด้วยต้องมีคนหนึ่งมาช่วยเหยียบนะครับเดี๋ยวให้เราทุบก็ได้ อ่า แปะได้ ถูกไหมแล้วของที่เราเหยียบไปมันก็จะค้างอยู่ในนั้น แล้วคนที่แกล้งเขาก็จะหยิบไปแล้วคนคนที่แกล้งเขาจะได้ของฟรี
จบแล้วค่ะ